แบร์ช็อปร้านของสมเด็จหมีเอ้ยไม่ใช่ ร้านรับกดผลปีศาจถาวรแล้วก็ game pass ของ map Blox Fruits rate 8นะครับแล้วก็ยังมีกดเพจ All Star Tower Defense rate 8อีกด้วย แล้วก็ยังมี Robux ระบบ ID Pass rate 4ถึง8อีกด้วยนะครับนะ แล้วก็ยังมี รับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น mastery หรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะครับใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ครับคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมยช็อปนั่นเองถูกนะร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits แมซิตี้โบคุโนะจิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอและโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม
แพ้อีกแล้วทำไมถึงจะเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายยังไม่เพียงพอใช่ไหมล่ะงั้นเรามีร้านรับฟาร์มแนะนำนะร้านชิโรตัสเอ็กช็อปเอ็กยังไงล่ะเป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะแต่ลองใช้บริการดูดิถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ร้านบวรช็อปร้านรับกด game pass และผลปีศาจถาวรใน map Blox Fruits rate 8นะครับแล้วก็ยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense rate 8อีกด้วย แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits กับ King Piece อีกด้วยนะครับนะรายละเอียดแล้วก็สนใจบริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ กำลังหาร้านเติม Robux อยู่แล้วซี่งั้นผมขอแนะนำร้านฟันบอกนะครับผมนะเป็นร้านเติม Robux rate 4ถึง rate 8นะครับนะแล้วก็ยังมีรับกด game pass map ต่างๆด้วยว่าจะเป็น Blox Fruits และ All Star ครับนะมีทั้งกดเพชร All Star แล้วก็รับกดผลปีศาจถาวรใน Blox Fruits แล้วก็ game pass ต่างๆใน Blox Fruits ด้วยนะครับใครสนใจใช้บริการเนี่ยผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ออนไอ้นุ๊ก
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านคิวช็อปเอ็กนะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass map All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับผมนะแล้วก็รับกด game pass map Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ถึงยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้คุณผม Shiro Kung นะครับผมนะก็ วันนี้นะครับนะเรามาอยู่กับพี่เจมส์นะครับสวัสดีพี่เจมส์ด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีคุณ JVK ด้วยครับผมนะโอ้โหวันนี้คุณ JVK เขาเปิดไมค์ไม่ได้ครับผมนะเนื่องจากว่า <laughs> ไมค์เขาพูดไม่ได้นะตอนนี้นะครับผมนะรอไปแก้ไขนิดหน่อยเนาะใช่ไหมครับคุณ JVK แล้วก็พิมพ์ในเกมมาแล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะฮะก็ นี่ต้องขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะครับที่ให้รหัสผมมานะครับผมนะเพราะเนื่องจากว่ารหัสผมไม่มีผลมังกรถาวรนะครับนะยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับผมนะก็ มีเงินแต่ก็ไม่ได้ซื้อนั่นแหละ <laughs> นะครับนะก็ขี้เกียจซื้อนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเนาะก็นะก็ขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะที่ให้รหัสผมมา สอน combo ผลมังกรนะครับนะก็พอดีไปคิด combo มาได้นะครับเลยกับ Death Step เนาะเพราะว่า คลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนกับไอ้ Superhuman ไปนะครับผมนะรอบนี้จะมาสอนในการด้วย Death Step นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็อย่าลืมเปิดขาไฟด้วยนะครับก่อนที่จะใช้นะครับผมนะก็ พี่เจมส์ก็เล่นรหัสผมนะครับผมนะก็สลับรหัสกันนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะสลับ ID กันเล่นเลยท่านผู้ชมนะ ก็ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะฮะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย combo ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วผลมังกรเนี่ย นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับผมนะต่อให้มันโดน nerf เนี่ยผมว่านะผลมังกรมันก็ยัง โหดอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนะถึงมันจะ nerf ไปบ้างเนี่ยก็ผมว่าก็ยังโหดนะผลมังกรเนี่ยก็ยังใช้ได้ดีเลยนะครับผมนะ วิธีการเล่นผลมังกรก็คือ ผลมังกรเนี่ยมันต้องเป็นผลที่ hitbox จะได้เปรียบที่พื้นมากนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะถ้าเกิดเล่นกลางอากาศเนี่ยอาจจะ ยากหน่อยนะครับนะเล่นกลางอากาศเราจะอาศัยแค่ skill Z เนี่ยยากมากท่านผู้ชม นะฮะก็ ยากอยู่เหมือนกันนะพอสมควรเลยท่านผู้ชมนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับท่านผู้ชมครับนะก็เดี๋ยวเราไปดู combo แรกกันได้เลยนะครับผม โอ้ถ้า
1,300
เร็วหน่อยก็น่าจะไวบูเลตก็น่าจะโดนนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะเมื่อกี้ไวบูเลตไม่โดนนะครับนะเสียดายมากเลยท่านผู้ชมนะฮะนะถ้าเกิดใครวิ่งแบบเร็วแล้วก็ไปไวบูเลตอย่างนี้ก็น่าจะโดนทันอยู่กันนะผมว่า นะเมื่อกี้พี่เจมส์เลือดเหลือเท่าไหร่ครับผม
1,300ครับ
อ๋อ1,300โอเคครับผมนะก็ถือว่า แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับนะก็ เดี๋ยวเราไป ดู combo ต่อไปกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนี่ combo ที่2นะครับท่านผู้ชมนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็โซลงไปครับผมนะ ปึ๊บ แล้วก็ยิง เฮ้ยตายไหมวะ <laughs> อุ้ยไม่ตายครับผมนะโอ้โห
600
600ครับผมนะถ้าทำเร็วกว่านี้น่าจะ ผมว่า ตายได้เลยนะเมื่อกี้ผมช้าไปครับผมนะถ้าเกิดเราเอาไปทำจริงก็ต้องเร็วนะครับผมนะ ถ้าเราไปทำจริงเราต้องมือเร็วนิดนึงนะครับนะจริงๆครับผม ก็ประมาณนี้เลยอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคก็มี คร่าวๆน่าจะตามนี้นะท่านผู้ชมนะครับนะเดี๋ยวผมแถมให้ combo นึงแล้วกันเนาะต่อไปจะใช้คาบูชะนะครับ นี้เป็น combo ที่3นะครับนะสุดท้ายในคลิปนี้ละนะครับสมมุติเราคาบูชะโดนนะครับให้เราทำอย่างนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะก็ ใช้ได้นะครับนะจะเปลี่ยนจากจังหวะที่เราถีบลงมาอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนเป็น skill X ก็ได้นะครับนะ skill X ลากไปแล้วก็ ยิงก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะผมแถมให้เลยเนาะเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำไว้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ ไปสู้กับพี่เจมให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะฮะว่า เล่นยังไงบ้างเนาะเผื่อ บางคนไม่รู้ว่าหาจังหวะเล่นยังไงนะครับนะแล้วเวลาเรา combo ได้เราต้องทำไงบ้างในการตอบรับสถานการณ์ในประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรา
Yeah.
ไปดูกันได้เลยนะ ครับผม
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand.
โอ้
Never
เรียบร้อยนะครับนะ ถามว่าไอ ระดับความยากนี่เล่นยากไหมยากนะครับนะถ้าเล่นจริงๆนี่ยากนะเจอ สายดาบเนี่ยถ้าเกิดเล่นไม่ระวังก็อย่างที่เห็นเลยนะครับนะ ก็ โดนสวนง่ายมากนะครับผลมังกรจริงๆโดนสวนง่ายมากนะครับเจอสายดาบเนี่ยอันตรายนะผมว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบ ไม่เปิดร่างอะนะครับนะแต่อันนี้ผมเล่นแบบไม่ได้เปิดร่างนะท่านผู้ชมนะฮะก็เลย ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับนะถ้าเกิดเปิดร่างคนเล่นเปิดร่างเป็นน่าจะ เล่นได้กว่านี้นะครับอันนี้ผมเล่นแบบไม่ได้เปิดร่างเลยนะครับท่านผู้ชมพี่
อันนี้เปิดล่างเลยเราเปิดล่างเลย
โอเคเราไม่เปิดร่างแล้วพี่โอเค
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight.
ก็มาดิ
Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
เฮ้ย อุ้ยคนโดนยิง โอ้โห ฆ่าผมฆ่าไอ้นี่ครับผมฆ่าไอดีตัวเองไว้ครับผมนะโอ้โหก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชม <laughs> นะฮะ โอ้โห ฆ่าไอดีตัวเองครับผมนะพี่เจมส์ก็ฆ่าไอดีตัวเองผมก็ฆ่าไอดีตัวเองนะครับผมนะสลับกันเลยนะครับท่านผู้ชม นะก็มีวิธีเล่นประมาณนี้ครับผมนะผลมังกรถ้า ไม่เปิดร่างเนี่ยผมบอกเลยว่ายากครับนะ วิธีการเล่นแบบไม่เปิดร่างผมว่ายากนะครับนะต้องเปิดร่างช่วยด้วยแบบบางทีแบบเวลาเราจะ ยิงเขาระยะไกลอ่ะเราต้องเปิดร่างแล้วใช้ skill X ช่วยนะครับนะหรือไม่ก็เป็นการขัดให้เขาแบบเวลาเขาพุ่งมาหาเราเงี้ยนะครับนะ ก็ใช้แปลงร่างมังกรก็ใช้ skill X ขัดเขาได้นะครับ นะก็มีประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนะสำหรับนี้นะครับผมนะชอบใจงั้นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่เจมส์แล้วก็ JPK ด้วยครับผมนะเรานี้ครับนะบ๊ายบายนะครับผม